สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เขากำลังรอคณะกรรมการมาตรวจเยี่ยมในการทำฝายภาคใต้ของกรมชลอยู่ และผมก็ขอร้องให้กับท่านผอป้าโหกนะฮะ ได้ช่วยอธิบาย present แผนการทำงานของกรมชลประทานในการพัฒนาหนองเล็งทรายของเราคือหมู่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ทราบ แบบอย่างละเอียดหรือคร่าวๆบ่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านผอช่วยอธิบายหน่อยนะครับผมในโครงการพัฒนาหนองครับอขอเชิญท่านผอครับผม
ก็ คงคงอีกครั้งนะครับว่าการที่จะพัฒนาหนองเล็งทรายได้เนี่ย อันดับแรกที่ที่ผมคุยกันไปเมื่อสักครู่ครับว่าเราก็ต้องเน้นในเรื่องของการเรื่องของข้อมูลนะครับฉะนั้นในภาพของหนองเล็งทรายที่เราเห็นนะครับ ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยนะครับมันไม่ได้รับการพัฒนามาก่อนเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับทีนี้ ความสำคัญของหนองเล็งทรายคือก็อยากจะมองเห็นว่านะครับตัวหนองเล็งทรายครับ จะเป็นต้นน้ำของกวานพะเยานะครับก็จะไหลเข้าสู่กวานในแต่ละปีละปีครับน้ำทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถกักเก็บได้ที่ที่ตัวหนองเล็งทราย ทำให้น้ำที่ตัวกวานพะเยาก็เกิดการท่วมกวานพะเยาเก็บไม่ได้ก็ปล่อยให้ไปท่วมในพื้นที่ที่อยู่ตอนท้ายกวานพะเยาแล้วก็ไหลทิ้งลงน้ำโขงนะครับที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพราะฉะนั้นน้ำทั้งหมดก็ไม่มีการใช้เราก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะมีการพัฒนากักเก็บน้ำไว้ที่หนองเล็งทรายได้เก็บไว้ที่กวานพะเยาได้ ประจวบกับที่เมื่อวันที่นะครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่พลเอกประยุทธ์ได้มานะครับก็ทางกรมชลประทานก็ได้เสนอว่าถ้าจะพัฒนาหนองเล็งทรายคือหนึ่งเราก็จะทำเป็นร่องน้ำเก็บไว้นะครับทำเป็นแก้มลิงตอนบนนะครับทำร่องน้ำตื้นร่องน้ำลึกนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงอาคารฝายฝายพับได้ที่เราอยู่ตรงนี้ครับว่าให้สามารถกักเก็บน้ำได้เพราะฉะนั้น
ครับ จุดที่เราอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ใช่ใช่เดิมทีครับตัวหนองเล็งทรายเก็บน้ำได้ไม่เกินมากที่สุดก็ไม่เกินห้าล้าน
อ๋อ ครับ
แต่วันนี้ครับเราจะพัฒนาในของระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะสี่ระยะห้าระยะที่หกแล้วเนี่ยจะทำให้น้ำได้เพิ่มขึ้นจากห้าล้านเป็นยี่สิบสามล้าน
อืม
ก็เกือบว่ายี่สิบสี่ล้านเป็นเป็นตัวเลขกลมๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้จากหนองเล็งทรายที่เก็บน้ำได้แค่นิดเดียวนะครับไม่เพียงพอในช่วงของฤดูแล้งก็จะทำให้ต่อไปนี้ครับพี่น้องหนองในเขตบริเวณแม่ใจทั้งหมดนะครับก็จะได้รับ ประโยชน์จากตัวหนองทรายก็จะสามารถทำการเกษตรหรือว่าทำกิจกรรมอื่นได้อีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่องเที่ยวกิจกรรมของเรื่องของการเกษตรหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจแม้กระทั่งในเรื่องของการประมงนะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์น้ำเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ครับก็อยู่ที่พี่น้องนะครับว่าเราจะมาร่วมช่วยกันดูแลรักษายังไงแล้วก็ใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างไรครับ
อืม ครับ ครับผม อ๋อขอบคุณมากครับผม โอ้ครบถ้วนนะฮะ อันนี้ยังมีเสริมอีกไหมครับ
เมื่อละ
พอแล้วครับ โอ้โหต้องขอขอบคุณท่านผอครับ นี่คือเป็นการซ้อม present ด้วย แล้วก็เป็นข้อมูลที่ เอ่อให้ชาวบ้านอำเภอแม่ใจได้เข้าใจง่าย ๆ ด้วยนะครับ ว่าทิศทางการทำงานของกรมชลแล้วก็ร่วมกันกับทางอำเภอ ร่วมกันกับทางเอ่อท่านนายกนะฮะ
ครับ
หลายๆฝ่าย
ท้องที่ท้องถิ่นนะครับอำเภอ
ท้องที่ท้องถิ่นนะฮะรวมทั้งพวกเราชาวอำเภอแม่ใจด้วยก็จะได้ทราบข้อมูลไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็เรามาคอยติดตามกันครับว่าหนองเล็งทรายของเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตได้หรือเปล่า แล้วก็จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ ในการทำประมงแล้วก็ทำการเกษตรได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่พวกเรามาบริหารจัดการกันครับผม ขอบคุณท่านผอครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับผมนี่ แหมระหว่างรอเราไม่ให้เสียเวลาครับได้อีกหนึ่งคลิปเป็นประโยชน์มากครับ